อ๋อมื้อนี้พางมป่าเด้อพี่น้องมาเด้อมางมป่า
ป่าเนี่ย
สูบป่าห้วยจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ
อย่าได้ ห้ามแล้วถ้าลำแล้วห้ามห้ามค่อยออกชื่อแล้ว
แม่หัวป่ายังไหนแลบอลอยู่เนี่ย
ป่าเทียมน้อยป่าทะเนียง
อืมมันต้องเอาแยงเนาะ
ขาอยู่
บ่ เอาปากอันนี้ มันแห้งสิขาดมึงสิตูดไปให้หยังเลยนี่ ให้ลาวันมาซะก่อนจังแบก
เจ้าค่อยเอาไปผู้ใดเว้ย
มันแห้งขาดเห็นบ่
ได้ งั้นนั้นดำ
สุป่าสุป่านี่พี่น้องพญานาคเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ได้
พญานาคสุป่าเด้อพี่น้อง
ไผบ่เคยเห็นกับฟ้าวมาเบิ่งเด้ติมีพญานาคนี่พญานาคเขียวบึ้นบึ้นนี่เจ้าก็ว่าเนี่ย
พญานาคนี่พี่น้อง
เฮ็ดเป็นตาตกใจเลยไหมแล้วเฮ็ดเป็นตาจักเบิ่งจังไดไหม
สุป่าห้วย พุ่นน่ะ
งูมาแล้วพญานาคเลยเอี้ยเลย
เอามา
อืม
นี่พญานาค แบกตีมันเพราะอะไรคุณพญานาค
ไปว่าเที่ยวไปหาไอ้จักฟ้าวมาบด
โอ้
แบกผู้เดียว
ตรงวะส่งตรงวะ
ถึง แบกมาแล้วกูยังบ่เว้าอย่างนี้ดิ
ต่อแย่งเอาสวิงตกเนาะ
มาน้ำจะหลบสู้
ไปเสื่อม
เชื่อม ปากมาที่นั่นทางมัน
ไอ้ตูนก่อน
จำปากตึงเลย
ไม่มีปลาคอใหญ่เลย
ย้ายท่อแล้วพี่น้องย้ายท่อไปไว้ข้างพุ่น แห้งแล้วฮอดหนึงแล้วจ้า โอ้ยทางพุ่นเปิดป้อนข้าวหรือป้อนอย่างกันเน้องพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ <laughs> อันนี้พนักงานครัวจ้าครัวป่า
ครัวจ้า ครัวยังบ่มีครัวอยู่ก็เดินบ่มีเขียงครัว
พนักงานคนอันนี้
หิวข้าวเลย
เล่นหอยจ้าเล่นหอย
ป้อนแล้วเนี่ยหันสิ
เล่นหอยจ้า เล่นหอยเด้อ
เฮ้ยให้ให้กูแกงน้ำเลยเลย
พูดอะหอยก็ได้เป็นซอบ
หอยอะหอยนี่
มีปลาหนังค่ะปลาหนัง
อยากแกงจะแกงนี่ดอก
กูได้ลง
ขอบคุณนะพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ